คำพูดที่ว่า คนที่ไม่ชอบส้ม ส่วนใหญ่คือแก่แล้วยังจน จากคุณดิววีรวัฒน์ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมอย่างมาก เพราะเป็นคำพูดที่กระทบทั้งความคิด ความเชื่อ และตัวตนของผู้ฟัง คำถามสำคัญจึงไม่ใช่เพียงว่าคำพูดนี้แรงไปหรือไม่ แต่คือมันสะท้อนความจริงบางอย่าง หรือเป็นเพียงวาทกรรมกระตุ้นอารมณ์ ในบริบทนี้ ส้มไม่ได้หมายถึงผลไม้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของทัศนคติ วิธีคิด และการเปิดรับโอกาสใหม่ คำถามหลักของวิดีโอนี้คือ ถ้าเราชอบส้ม จะทำให้เรารวยจริงไหม หรือความรวยมีปัจจัยที่ลึกซ้อนกว่านั้น ช่อง Ruay Mai Yak จะพาผู้ชมวิเคราะห์ประเด็นนี้อย่างเป็นระบบ โดยไม่ยืนข้างบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ยืนอยู่บนหลักเหตุผล เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และแนวคิดด้านการเงินส่วนบุคคล เพื่อให้ผู้ชมตัดสินใจด้วยตัวเองอย่างมีข้อมูล บทที่ 1 ส้มในฐานะสัญลักษณ์ทางความคิด ในเชิงสังคมศาสตร์ สัญลักษณ์มักถูกใช้แทนชุดความคิดบางอย่าง ส้มในคำพูดนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่กินได้ แต่หมายถึงการยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปิดรับแนวคิดใหม่ และการไม่ยึดติดกับกรอบเดิมของสังคม กลุ่มคนที่ไม่ชอบส้ม จึงถูกตีความว่าเป็นคนที่ต่อต้านความเปลี่ยนแปลง ยึดมั่นกับวิธีคิดแบบเดิม ไม่ปรับตัวต่อโลกเศรษฐกิจที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน ซึ่งในโลกของการเงิน ความไม่ปรับตัวมักมาพร้อมกับความเสี่ยงในการตกขบวนโอกาส อย่างไรก็ตาม การใช้สัญลักษณ์แบบเหมารวม มีข้อจำกัดทางวิชาการ เพราะพฤติกรรมทางเศรษฐกิจของมนุษย์ได้รับอิทธิพลจากหลายปัจจัย ทั้งการศึกษา โครงสร้างครอบครัว โอกาสทางสังคม และนโยบายรัฐ ไม่สามารถสรุปจากความชอบเพียงอย่างเดียวได้ บทที่ 2 ความจนกับอายุ เป็นความสัมพันธ์จริงหรือภาพลวง ในทางเศรษฐศาสตร์ ความจนไม่ได้เกิดจากอายุ แต่เกิดจากการสะสมทุนที่ล้มเหลว ทั้งทุนทางการเงิน ทุนทางความรู้ และทุนทางสังคม หลายคนอายุมากแต่มั่งคั่ง เพราะวางแผนและลงทุนอย่างมีระบบ ขณะเดียวกัน คนอายุน้อยจำนวนมากก็จนได้เช่นกัน สิ่งที่งานวิจัยพบตรงกันคือ คนที่มีทัศนคติแบบปิด มักหยุดเรียนรู้เร็ว และหยุดปรับตัวก่อนเวลาอันควร เมื่อโลกเปลี่ยนแต่รายได้ไม่เปลี่ยน ความจนจึงค่อยๆสะสมโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นประเด็นที่ควรพิจารณาไม่ใช่ แก่แล้วยังจน แต่คือแก่แล้วยังใช้วิธีคิดแบบเดิมหรือไม่ เพราะหากรายได้ไม่เติบโตตามต้นทุนชีวิต ความเสี่ยงทางการเงินในบั้นปลายจะสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
บทที่ 3 ชอบส้ม คือเปิดรับโอกาสจริงหรือไม่ ในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ คนที่เปิดรับแนวคิดใหม่ มักมีแนวโน้มทดลองสิ่งใหม่ ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และยอมรับความไม่แน่นอน ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้สอดคล้องกับนักลงทุน ผู้ประกอบการ และแรงงานในเศรษฐกิจยุคใหม่ การชอบส้มในความหมายนี้จึงอาจสะท้อนถึงความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะใหม่ การเปลี่ยนอาชีพ การลงทุนในสินทรัพย์ใหม่ หรือการใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพรายได้ แต่การเปิดรับเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ หากขาดการคิดเชิงวิพากษ์ การวิเคราะห์ความเสี่ยง และวินัยทางการเงิน การเปิดรับแบบไร้กรอบ อาจนำไปสู่การตัดสินใจผิดพลาด และความสูญเสียได้เช่นกัน บทที่ 4 ความรวยไม่ได้มาจากความเชื่อ แต่มาจากโครงสร้างการตัดสินใจ ความมั่งคั่งเป็นผลลัพธ์ของระบบการตัดสินใจซ้ำๆ ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียว การชอบหรือไม่ชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ได้ทำให้รวยหรือจนในทันที แต่สิ่งที่สำคัญคือ พฤติกรรมที่ตามมาหลังจากความเชื่อนั้น คนที่เปิดรับแนวคิดใหม่ แต่ไม่วางแผน ไม่ออม ไม่ลงทุน และไม่จัดการหนี้ ก็ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ ในทางกลับกัน คนที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม แต่มีวินัย ออมสม่ำเสมอ และลงทุนระยะยาว ก็สามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้ งานวิจัยด้านการเงินส่วนบุคคลชี้ชัดว่า ความรวยเกิดจากการควบคุมต้นทุนชีวิต การจัดสรรรายได้อย่างมีเป้าหมาย และการใช้เวลาเป็นตัวช่วยในการสะสมทุน มากกว่าความเชื่อเชิงอุดมการณ์ ดังนั้น หากคำว่าส้มจะมีความหมายจริง มันต้องแปลว่า เปิดรับความรู้ ลงมือทำอย่างมีระบบ ไม่ใช่แค่การแสดงจุดยืนทางความคิด บทที่ 5 กับดักของการเหมารวมในสังคมไทย การเหมารวมเป็นเครื่องมือทางวาทกรรมที่ทรงพลัง เพราะมันสื่อสารง่าย กระแทกอารมณ์ และจดจำได้รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ในเชิงวิชาการ การเหมารวมถือเป็นการลดทอนความซับซ้อนของความจริงทางสังคมและเศรษฐกิจ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดในระยะยาว โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความจนและความรวย สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างสูง โอกาสในการเข้าถึงการศึกษา ทุนเริ่มต้น และเครือข่ายทางสังคม แตกต่างกันอย่างมาก การกล่าวว่าคนที่ไม่ชอบส้มจะจน จึงเป็นการละเลยปัจจัยเชิงโครงสร้างเหล่านี้ ซึ่งมีผลต่อฐานะทางเศรษฐกิจมากกว่าทัศนคติส่วนบุคคลเพียงอย่างเดียว
นอกจากนี้ การเหมารวมยังสร้างกรอบคิดแบบเราเขา ทำให้การถกเถียงเรื่องการเงินและความสำเร็จ กลายเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แทนที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ผลที่ตามมาคือ สังคมเสียโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกัน และไม่สามารถออกแบบแนวทางแก้ปัญหาความจนอย่างเป็นระบบได้ ในมุมมองของการพัฒนาทางเศรษฐกิจ การเหมารวมยังทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่า ความรวยเป็นผลจากทัศนคติอย่างเดียว ทั้งที่ในความเป็นจริง ความมั่งคั่งต้องอาศัยทั้งนโยบายรัฐ ระบบการเงินที่เอื้อต่อคนตัวเล็ก และการเข้าถึงเครื่องมือทางเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียม อีกประเด็นสำคัญคือ การเหมารวมอาจสร้างความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกด้อยค่าให้กับกลุ่มคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ทั้งที่พวกเขาอาจกำลังเผชิญข้อจำกัดที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของตนเอง ซึ่งในระยะยาวจะบั่นทอนแรงจูงใจในการพัฒนาตนเอง ดังนั้น หากจะใช้คำพูดแรงเพื่อกระตุ้นสังคม ควรตามมาด้วยการอธิบายเชิงระบบ เพื่อไม่ให้การเหมารวมกลายเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเรื่องความมั่งคั่ง บทที่ 6 สิ่งที่คนรวยจริง ๆ มีเหมือนกัน เมื่อพิจารณาจากงานวิจัยด้านการเงินส่วนบุคคลและเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม สิ่งที่พบร่วมกันในกลุ่มคนที่มีความมั่งคั่งระยะยาว ไม่ใช่ความเชื่อทางการเมือง หรือรสนิยมส่วนตัว แต่คือระบบความคิดและการตัดสินใจที่มีความสม่ำเสมอ คนรวยส่วนใหญ่มองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย พวกเขาเข้าใจบทบาทของเงินในฐานะทรัพยากรที่ต้องถูกจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้จ่าย การออม และการลงทุน ถูกเชื่อมโยงเข้ากับเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน ไม่ใช่การตัดสินใจตามอารมณ์หรือกระแสสังคม อีกลักษณะสำคัญคือ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ทางการเงิน คนที่มีฐานะมั่นคง มักไม่ตื่นตระหนกเมื่อเกิดความผันผวน และไม่หลงดีใจเกินไปเมื่อเกิดโอกาสระยะสั้น พวกเขาใช้ข้อมูล วิเคราะห์ความเสี่ยง และยอมรับความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจ ในด้านทัศนคติ คนรวยจริง ๆ เปิดรับการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่เปิดรับทุกอย่าง พวกเขาแยกแยะระหว่างนวัตกรรมที่มีคุณค่า กับกระแสชั่วคราวได้อย่างมีเหตุผล ซึ่งแตกต่างจากการเปิดรับแบบไร้กรอบ ที่อาจนำไปสู่ความสูญเสีย นอกจากนี้ คนที่มั่งคั่งในระยะยาว มักมีวินัยในการเรียนรู้ พวกเขาอัปเดตความรู้ด้านการเงิน เทคโนโลยี และเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถปรับตัวได้ แม้สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ความรวยไม่ได้เกิดจากการเลือกข้างทางความคิด แต่เกิดจากการสร้างระบบชีวิตที่สนับสนุนการเติบโตทางการเงินอย่างยั่งยืน
บทที่ 7 บทเรียนที่สังคมควรเรียนรู้จากคำพูดนี้ คำพูดของคุณดิววีรวัฒน์ทำหน้าที่ได้ดีในฐานะตัวกระตุ้นการสนทนา แต่หากสังคมหยุดอยู่แค่การโต้เถียงว่าใครถูกหรือผิด ประโยชน์ของคำพูดนั้นจะลดลงอย่างมาก สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การนำประเด็นนี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการทบทวนวิธีคิดของตนเอง
บทเรียนแรกคือ ความรวยไม่ใช่ผลลัพธ์ของอัตลักษณ์หรือสัญลักษณ์ แต่เป็นผลลัพธ์ของพฤติกรรมซ้ำๆในระยะยาว ไม่ว่าบุคคลจะมีแนวคิดหรือความชอบแบบใด หากขาดการวางแผนและวินัย ความมั่นคงทางการเงินก็ยากจะเกิดขึ้น บทเรียนที่ 2 คือ สังคมควรแยกวาทกรรมออกจากข้อเท็จจริง วาทกรรมอาจช่วยกระตุ้นอารมณ์ แต่ข้อเท็จจริงช่วยสร้างการตัดสินใจที่ดี หากประชาชนสามารถแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ การสนทนาเรื่องการเงินจะมีคุณภาพมากขึ้น บทสุดท้ายคือ การถกเถียงควรนำไปสู่การตั้งคำถามที่ลึกกว่า เช่น เรากำลังวางแผนชีวิตการเงินอย่างไร เรามีระบบรับมือกับความเสี่ยงหรือไม่ และเรากำลังสะสมทุนที่สำคัญต่ออนาคตหรือเปล่า เมื่อมองในมุมนี้คำพูดที่ดูเหมือนแบ่งแยก อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความรู้ทางการเงิน หากผู้ฟังเลือกใช้มันเป็นแรงผลัก ไม่ใช่กำแพง และนี่คือคุณค่าที่แท้จริงของการตั้งคำถามต่อสังคม ผ่านเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ ความรวยไม่เกิดจากการเลือกข้าง แต่เกิดจากการเลือกวิธีคิดที่ถูกต้อง ไม่ว่าคุณจะชอบส้มหรือไม่ชอบส้ม หากคุณเข้าใจเงิน วางแผนเป็น และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ความมั่งคั่งก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และนี่คือหัวใจของช่อง Ruay Mai Yak เราไม่ได้สอนให้เชื่อใคร แต่สอนให้คิด วิเคราะห์ และสร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากรวยอย่างมีเหตุผล อย่าลืมติดตาม Ruay Mai Yak เพราะความรู้ทางการเงินควรเป็นของทุกคน